ให้เพลงโตเกียวมิวสิก
เอาเหรอ สวัสดีครับผม เอ๊ะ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  หากเป็นสาวดาวคงเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาเรื่องเมียราที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มือกีตาร์
ให้เป็นโตเกียวมิวสิกสวัสดี
ข้าจะเต้น สายกีตาร์ขาดไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้นะคะ
สวัสดี
ไม่ได้สนใจเลยสักอะไรไม่ได้สนใจเต้น
รอบสอง
นี่นะคะ
เลย
ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟินคลับนะครับผมน้องอาร์ตแยกปฏิบัติ
แยกมาแยกแยกมารับแยกมารับหน้าก่อน
แยกปฏิบัติหน้าที่ แยกแยก แยกมารับตรงนี้กันนะครับผมบอกว่า สวัสดีทุกคนนะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เออสวัสดีจ้า อ่ะคือบอกไปน้องเขา
แยกมาทางนี้ไงมาเนี่ย
แยกครับผมวันนี้แยกนะครับผม
จะได้มาเจอกันอยู่นี่พอดีค่ะ
เพราะว่าเราแยกมาเจอกันอยู่ที่ฟินคลับนะครับอะไรมา รอ standby รับหน้าที่อยู่ที่ฟินคลับนะครับผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับผม มาดู อ่าบรรยากาศ สงกรานต์อยู่ที่ ฟินคลับนะครับผมกับคอนเสิร์ตโตเกียววันนี้ บอกเลยว่าบึ้มแน่ โอ้ โหมีเวทีแบบนี้นะครับผม ฟินโฟมณฟินคลับนะครับผม สวัสดีโกกี ปาด อันนี้คือจุดสงกรานต์ใช่ไหม ทำไมดื้อทำไมดื้อแบบนี้ นะครับผม ตอนนี้นะครับผมผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามา ที่หนาฟินคลับคนกำลังมา
จะเข้าถึงหน้าหนูไหมนี่ ไม่ต้องอยู่แต่กล้องนี่
นี่
ก็ไก่เนี่ย
เอออุตสาหะเนี่ย
ขออภัยในสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้ที่ฟินคลับคือบึ้มแน่
ใช่
ดูก่อนเลยอันนี้คือแบบเวทีนะครับผมเวทีฟินคลับ กับศิลปินโตเกียววันนี้ยกค่ายมาเลย่
ใช
ผู้ใดอยู่ขอนแก่นไม่มานี่คือพลาดบอกมากเลย มาป่าแป้งหน่อยเร็ว
เขาสาดน้ำกับบึ้มๆแล้ว
โอ้เขาสาดน้ำกันบึ้มบึ้มแล้ว โอ้ โอ้ วันนี้หนุ่มๆ host คือแบบว่า enjoy กันมากครับผม จะพาให้ดูเนาะ
ทักทายหน่อยจ้า
ทักทายหน่อย วันนี้หนุ่มๆที่ฟินคลับนะครับผมคือแบบ มาในธีมสีขาวกันหมดเลย เปลี่ยนเสื้อทันไหมเปลี่ยนเสื้อทันไหม ดีครับผม ฮัลโหล คือสีแดงเจ้าไข่แดง ส่งดวงใจครั้งที่สามครับผมน้องๆคือแบบ enjoy อยู่หน้าร้านกันนะครับผมบอกแล้วก็ตอนนี้คนกำลังทยอยหลั่งไหลเข้ามาโซนด้านหน้าในถนนนะครับผมก็คือ คนกำลังหลั่งมาแห้ง ครับรถโตเกียวกำลังมานะครับผม หน้าถนนฝั่งนี้คือแบบ เอฟ ซี คือเตรียมตัวสนุกกันแล้ว มาครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถโตเกียวมาแล้วเย้ สวัสดีครับ ฟาดพี่น้อง เฮ็ดข้างอีหลี โอ้โห มาจะมาเป็นสัมภาษณ์ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้อง พี่น้องตรงนี้ มา นี่ มารับมารับหน้าที่แทนวิเป็นคลับไลฟ์สดรอไงอ่า ตอนนี้รถโตเกียวของเราก็ถึงแล้วนะครับผมทุกคน เป็นใส่น้อเนาะ คุณจูนคุณจูนโอ้ยคุณจูนจะด้านบน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิมาดิ พี่น้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา มาดิจับไปหน่อย
อยากให้อายมันมาพักลงให้น้องแน่ ตรงนี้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  ใจอยากให้อายซอยคนนี้แน่เจ็บตรงนี้อ้อยใจดีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ให้ออกมาโดดให้แน่โอ้ เจ็บ ไอ้อายเจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้ซอยคนนี้แน่เจ็บตรงนี้อายเจ็บที่ซอยอยากให้อายซอยคนนี้แน่เจ็บตรงนี้อ้อยใจดีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ให้ออกมาโดดให้แน่โอ้ ก็จูดให้น้องแน่ ขอเสียงหนุ่มฮอนหน่อยแล้ว
บอสอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวไปหาบอส บอสบิ๊กมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับกล้องให้นะคะทุกคน ว้ายน้ำน้ำขออนุญาต เออน้ำเย็นด้วยเออ น้องอาร์ตมานะคะวันนี้น้องอาร์ตมานะมาเจอกันเออคือน้องอาร์ตเดินทางมารอต้อนรับอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ แล้วอาร์ตไว้มาแล้วมาค่ะ มอทอเธอเลิศขอบคุณค่ะ นี่นะคะบอสบิ๊กมาถึงแล้วกำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ สุดยอดสุดยอดค่ะ เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวให้บอส take time กับ เอฟ ซี ที่มาพบเจอบอสบิ๊กอยู่หน้างานนะคะน่ารักมากเลย ฝาแป้งฝาแป้งอ่าเออเออ คนรักผู้ใหญ่บ้านเยอะมากใช่ค่ะ โอ้ถ้ากล้องสั่นขออภัยนะพอดีว่าต้องโทรศัพท์หลบน้ำนิดนึง
จับหลายแบบ เลยต้องถามต้องเลี้ยวแม่ ต้องตอบถูก สองอ่านละอองขาบหนีผ่าน พองานน้อยเริ่มเป็นนี้ ด้วยเหตุนี้ไอ้ทำมา เมาเต็ม
รออยู่แล้ว แมทที่มันอยู่น่ารักมากขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วเลื่อนได้เลยเลื่อนได้เลยครับ เลื่อนหน่อยครับรถติดครับเดี๋ยวกำลังเลื่อนระวังนะครับแม่แม่ระวังแม่แม่ระวังรถนะครับ ถังมาแล้วค่ะ
ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็ตั้งใจตาก็เกิดรู้ หัวหัวไม่ห่วงไม่ใคร จะปลูกเป็นนี่ได้ไง จะหลอก ซื้อรถเก่าฟังรถดังอารถก็พังอาซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่ อาแต่งฟัง
เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ ไม่ใช่ด้านในสิตอนนี้คือหน้าร้านก็คือจอยมากทั้ง host ทั้งอ้าว ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
ละอองอาบหนีผ่าน
เออ
งานน้อย ร้องเป็นนี้
เออ
โดยเหตุนี้ไอ้ต้องมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
เออ
เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
เออ
เอาอีกไหมคะ
นั่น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  งานกับบ้าเหตุ สวัสดีค่ะยูริมา ได้เจอกันเลยเจอกันเลย สวัสดีค่ะเพจค่ายเพจโตเกียวมิวสิกค่ะ เลิศ เลิศค่ะโกกีสวยมากขอบคุณค่ะ ทักทายจ้า พี่ชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกเพจค่ายเพจโตเกียวมิวสิกค่ะ สวัสดีค่ะเพจค่ายเพจค่ายเพจโตเกียวมิวสิคค่ะ เออสวัสดีค่ะ
สดชื่นชื่นใจ
สดใสมาก อันนี้ดึง วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่เดี่ยว
วันนี้นะคะต้องรอชมนะคะ นอกจากโตเกียวมิวสิกแล้วเด็กๆบาร์โฮสก็จะมาโชว์ด้วยอ่ามีโชว์จากบาร์โฮสของเราด้วยนะคะ
เลิศ
มาติดตามกันแล้วก็ วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตโตเกียวเลิศ
อ่า เริ่มที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่แบบมาแบบทุกคนที่ฟินคลับตอนนี้นะคะเข้ากลุ่มได้เลยตอนนี้เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเข้ากลุ่ม
เลิศ อืม สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดขอนแก่นสามารถมาที่ร้านได้ไหมคะ
มาได้เลยค่ะ ตอนนี้หน้าหน้างานค่าเข้าร้อยห้าสิบบาท
อ่า
ค่าเข้าร้อยห้าสิบบาทหน้างานนะใครอยากมาจอยใครอยากมาสั่งสรรค์เครื่องดื่มเฮฮาปาร์ตี้มาได้เลย
เลิ
เส้นเดียวกันกับตะวันแดงขอนแก่น
ศ อ่าขอบคุณค่ะ
มาเลยค่ะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ไหมนี่
เป็นรางไม้แห่งใหม่นะคะเพราะว่าคนเยอะมากโอ้โห
เออแลนด์มาร์คแห่งใหม่มาเลย
นี่ต้องบอกนะว่าปกติเส้นนี้ไม่ค่อยได้เล่นน้ำเยอะ
เส้นนี้จะเงียบเหงามากแต่พอมีฟินคลับปุ๊บปีนี้เลย
ใช่แต่ ว่าเลยเออ สวัสดีค่ะมาม่าปังปัง เพจค่ายเพจโตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ เออ เออเออโยโยเออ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 แนะนำตัวหน่อยค่ะเป็นใครมาจากไหนคะ
เป็นมาม่าบางๆนะคะประจำอยู่ที่ฟินคลับ
เลิศ
น้องๆนะคะกับมาม่าอีกสามท่าน
เลิศค่ะพร้อมไหมคะวันนี้ เฮ้ย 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 สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะเอ้ยอะไรตกแว่นตกหรือเปล่าแม่นก ตอนนี้ศิลปินเพลงอ่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาถึงแล้วนะคะ
คุณลูกค้าผู้ชายก็เข้าได้นะคะหล่อมาก
ลูกค้าผู้ชายเข้าได้ขออนุญาตขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยทักทายกันเต็มที่เลยแต่ละคนขับมาไปผ่านมาคือทักทายกันสุดๆเลยนะคะตอนนี้ ไลฟ์สด เอาเหรอโอเคขอไปนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้เราต้อง
พี่น้องขอนแก่นอยู่ไหนเนาะ พี่น้องขอนแก่นมาเร็ว หน้าฟินคลับตอนนี้แตกแตนมาก
เปิดไปที่ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายค่ะ เพจให้เพจโตเกียวมิวสิกค่ะสาม
เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โตเกียวมิวสิก X ฟินคลับวันนี้เนี่ยค่ะ วันสงกรานต์วันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะจ๊ะ ประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อแม่พี่น้องด้านนอกนะคะ ไปประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องด้านนอกนะคะ หากจะเข้ามาภายในงานนะคะ บัตร หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเออ บัตรบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาททั้งคืนนะคะ โปรโมชั่นแอลกอฮอล์พูดไม่ได้นะคะตำรวจจะจับนะคะ พูดได้แต่ค่าบัตรนะคะ ค่าบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบซื้อก่อนนะจ๊ะสนับสนุนทั้งโตเกียวมิวสิกวันนี้นะคะ รวมไปถึงนะคะ น้องๆหนุ่มๆนะคะ ฟินคลับขอนแก่นของเรานะจ๊ะเดี๋ยววันนี้จะมีการประมูลดื่มน้องๆหน้าร้านไปเลยจ้า
มีครับมีไลฟ์เจดื่มมีไลฟ์เจดื่มเหมือนเดิมนะครับพี่ครับ
อย่าลืมนะคะ ซื้อบัตรฝั่งโน้นเลยนะคะ ซ้ายมือของดิฉันนะคะ ขวามือของทุกคนนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซื้อได้เลยนะจ๊ะจะได้ม่วนได้จอยตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ยก
พี่เลี้ยวคะฝากหน่อย ฝากได้ไหมคะฝากหน่อยหนูจะไปเอาขาไม้มาให้
อ๋อ มานะจ๊ะใครที่ยังไม่มานะคะ อุ้ยปากซีดมากพี่ไม่เดี๋ยวพูดจะขอบคุณค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยเพจโตเกียว <laughs> ช่วงนี้อยู่ฟินคลับนะคะวันนี้โตเกียวได้มา X กับฟินคลับแล้วนะคะมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดท่านในเขากลมกับเขากลมเด้อ มาเบิกลูกเต่าลองเล่นอยู่อันฟินคลับค่ะ ซื้อแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะเลิศมากค่ะ มีสวยเซ็กซี่ด้วยมีทุกรูปแบบนะคะหล่อก็มีสวยก็มีเซ็กซี่ก็มี แต่ญาติก็มา <laughs> ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อสำหรับทางออนไลน์แต่ผู้ใดยังมาหนางานกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ขอนแก่นเมืองไหนจะต้องบอกว่าเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่เงียบเหงามาก่อนแต่ว่าพอฟินคลับมาอยู่ตรงนี้นะคะก็เจริญเอาเจริญเอา คิดถึงพี่ไม่เดี่ยวอยู่นี้แล้วค่ะ หลายคนถามว่ามาเดี่ยวไปไหน อยู่ เดี๋ยวนะคะแล้วไป
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวพาไปหาบอสบิ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ จอยมากสวัสดีคนดูสามพันท่านค่ะ ซื้อแล้วอยู่ในกลุ่มซื้อแล้วอยู่ในกลุ่มแล้วค่ะพี่มาเดี่ยวเลยเออน้องมาเดี่ยวน่ารักชอบพี่หนุ่มสวัสดีพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
สำหรับ ซี ทดสอบ สำหรับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่า
บัตรร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
อ่า
มาซื้อเครื่องดื่มเพิ่มเติมนะคะแจ้งพนักงานได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอค่าเข้าคนละร้อยห้าสิบวันนี้เป็นกำลังใจให้กับ
หนาวมากหนาวเหรอคะ
หลานๆโตเกียวมิวสิกนะคะ
ไอ้ไอ้ไอ้ ต้องหนีน้ำก่อน ขออนุญาตพาทุกคนหนีน้ำสักครู่นะคะเดี๋ยวโทรศัพท์จะปิด วันนี้แสงไม่ดูไม่ค่อยมีนะขอขออภัยด้วยค่ะเสียใจแผบหน่อยนะ จริง เดี๋ยวพาทุกคนมาดูบรรยากาศหน้าร้านดีกว่า มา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  คิดถึงมาเดี่ยวมากใช่ค่ะพี่มาเดี่ยวอยู่นี่แหละพี่พี่เดี่ยวอยู่นะปกติพี่มาเดี่ยวก็จะทำงานอ่ามาเขาเรียกว่ามาช่วยมาม่าซังรันงานอยู่ที่นี่ในช่วงแรกๆของการเปิดร้านนะคะ เดี๋ยวจะโดนโทรศัพท์นี่ การฉีดน้ำ
ซื้อบัตรจองตั๋วกันด้วยนะจ๊ะซื้อบัตรเข้ามาร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับตลอดทั้งคืนนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะโอ้โหเสียงไม่มีแล้ว
ผู้ใดอยากกิน
สงสารน้ำมาก
เครื่องดื่มอย่างต่างๆอาหารต่างๆกับสื่อเพิ่มเด้อแม่เด้อ
ไปเราไปคุยกันข้างในกันเถอะ โอ้ย สวัสดีแมทธิวสวัสดีค่ะ
แน่นอน คือเป็นภาษาลาว วันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะมี
เราบอ
มีนะคะน้องจากโตเกียวมิวสิกศิลปินจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรวมไปถึงนะคะหนุ่มๆฟินคลับของเขานั่น
เออเออ
เอาคือหลายภาษาแต่วันนี้
เราบอ เลิศมากลูกขอบคุณค่ะวันนี้เสียงมาทิวใจหายนิดนึงนะคะอาจจะเสียงใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าอ่ามีเสมหะนิดหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยกัน
เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ
ร้องได้ไม่ต้องช่วยร้องนะคะเดี๋ยวร้องเองค่ะ
หนาวมากเลย เออ ตอนนี้ host เตรียมตัวขึ้น opening แล้วนะคะ
ซื้อบัตรจองตั๋วด้วยค่ะซื้อบัตรเข้างานนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะบัตรเข้างานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนผู้ใดอยากกินเครื่องดื่มอาหารนะคะกับซื้อต่างหากด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ซื้อดื่มแม็กค่ะ
ไม่ม
แล้วหนึ่งี
ชูมือ
ซื้อดื่มแม็กคารันนะคะ
ชูมือ ชูขา
เอากี่ดื่มดีคะ
ชูขา
เขาจะซื้อดื่มเอาเท่าไหร่
ยกขา
ได้กี่ดื่ม
ยกขา
ได้ได้
เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 
โอ้ยอยากเต้นเพลงนี้แหม ทุกพี่น้องหนูขออนุญาตหนูขออนุญาตตั้งกล้องได้ไหม
ไปไหน
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเซ็ตกล้องแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวตั้งไว้ให้ทุกคนได้รับชมแบบแบ๊วๆเนาะ มาละเออเห็นทุกคนไหมอ่ะ เออ
ยังไงยังไง เอ๊ะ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 เอาม้วน
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลน์นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันได้ในกลุ่มปิดนะคะเดี๋ยวงานกำลังจะเริ่มแล้วใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันนะคะเข้ากลุ่มปิดกันได้นะ ทำไมไม่ได้อะไรเลยเราจะไปเจอกันในกลุ่ม เด็กโฮสจะไปเจอกันในกลุ่มปิดนะคะได้เราเก็บเราเก็บเห็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขากำลังเตรียมตัวกันอยู่เห็นไหม อาแม่แซมมี่มาแล้ว
ประชาสัมพันธ์นะคะไปยังสำหรับแฟนคลับเอฟ
ขออนุญาตลงไลน์นะคะ
ซี รวมไปถึงผู้ที่จะมาเที่ยวฟินคลับขอนแก่นนะคะ สามารถ